สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม S-DIMENSION นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิป Hot Sale อีกแล้วนะครับ ก็ต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่ผมได้ทำ Hot Sale เอ่อ เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้า ดี ยู เอาไว้นะครับ ก็แน่นอนครับ ตัวนั้นลดนะครับ ตัวนี้ก็ต้องลดเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น ASUS ROG นะครับ Zephyrus นะครับ จะเป็น GA ห้าศูนย์สอง DU นะครับ รหัส เอ แอล ศูนย์ศูนย์ห้า ที ก็ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ ต่อให้ Ryzen สี่พัน กำลังจะมาแล้วนะครับผม ไม่ได้กำลังจะมาละ มาแล้วด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Ryzen เจ็ด สามเจ็ดห้าศูนย์ จริงๆแล้ว สี่ Core แปด Thread ตัวนี้ก็ยังถือว่าน่าเล่นอยู่นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่ค่อนข้างจะเบานะครับ พกพาง่ายนะครับผม แล้วก็ยังได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ยังมีความที่เป็นเกมมิ่งอยู่ สำหรับเรื่องของสเปคนะครับ ตัวนี้ก็ ซี พี ยู ได้เป็น amd Ryzen เจ็ด นะครับ สามเจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ RAM แปด จิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะ บัส สองพันสี่ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ storage นะครับ ตัวนี้ได้เป็น เอส เอส ดี นะครับ เป็น NVMe ห้าร้อยสิบสอง จิก นะครับ หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี นะครับ เป็น Anti Glare ได้เป็น ไอ พี เอส ด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ส่วนเรื่องของการ์ดจอนะครับ ตัวที่เป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับ การ์ดจอเป็น Max-Q Design ด้วยนะครับ หก จิกะไบต์ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะประหยัดไฟนะครับ ใช้งานได้นานกว่าพวกโน้ตบุ๊กที่ไม่ใช่ Max-Q นะครับ สำหรับเรื่องตัว Windows จะเป็น Windows สิบ Home นะครับ Single Language เหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของดีไซน์ตัวนี้กันบ้างนะครับผมสำหรับดีไซน์ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่ค่อนข้างที่จะเบามากนะครับก็เรื่องของตัว ความหนาของเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า เซนเท่านั้นนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการที่จะพกพานะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์กันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของตัวพอร์ตนะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะครบเลยนะครับสำหรับใครที่แบบต้องการพอร์ตครบๆนะครับไม่อยากขาดนู่นขาดนี่นะตัวนี้ก็มีทุกอย่าง ยู เอส บี นะครับ Type A สามจุดหนึ่ง นะครับผม ยู เอส บี Type C นะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของตัวที่เป็นพอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า ก็มีให้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้เป็น ยู เอส บี สองฝั่งเลยครับก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะครบกันเลยทีเดียวในส่วนสเปคโดยรวมนะครับตัวนี้เหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างนะครับก็แน่นอนครับสเปคเกมมิ่งก็แน่นอนว่าเล่นเกมลื่นๆนะครับเกมที่ผมลองดูในในหลายๆเกมที่เขาลองเล่นกันมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเล่นลื่นๆแบบทุกเกมกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น จี ที เอ ห้า นะครับ Battlefield นะครับ Apex Legends อะไรต่างๆหรือว่าเกมที่กำลังฮิตฮอตในตอนนี้ก็ถือว่าเล่นได้อยู่แล้วนะครับสเปคนี้ในเรื่องของลำโพงครับตัวนี้ก็ได้เป็นอ่า Smart Amp ด้วยซึ่งเสียงเนี่ยมันจะดูมีน้ำหนักนะครับมีดูมี dynamic กว่าพวกโน้ตบุ๊กเกมมิ่งทั่วๆไปนะครับเรียกได้ว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยแทบไม่ต้องใส่หูฟังเลยนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ลดราคาลงมาเหลือที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็ไม่ได้มีทุกที่นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ร้านร้านหนึ่งนะครับก็ลองไป add ไลน์คุยกับเขากันดูนะครับว่ามีสินค้าไหมอะไรยังไงนะครับเพราะราคานี้เนี่ยตลาดที่เห็นมาอยู่ประมาณ สองหก สองเจ็ด สองแปด นะครับแต่ว่าตัวนี้ลดเยอะอยู่เหลือที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็น่าสนใจครับลองเข้าไปดูได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ คลิป Hot Sale วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หลักๆก็คือมันแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยลดราคาเหลือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับ เพราะว่าซีรีส์ใหม่ที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเป็น ryzen สี่พัน ราคามันโดดไป สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์คนที่แบบมีงบ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็อยากได้เบาๆนะครับ ไม่อยากดูเป็น gaming เกินไป เพราะว่าคีย์บอร์ดที่เขาให้มาก็ไม่ใช่ อาร์ จี บี นะครับ คีย์บอร์ดจะเป็นลักษณะเหมือนทำงานเลยครับ คีย์บอร์ดเหมือนโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วทั่วไปนะครับ ตัด number ด้านข้างออกนะครับ ใช้ตัวเลขด้านบนแทน แต่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง number หรือว่าตัวเลขด้านข้างก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็อยากให้ผมอัปเดต อยากติดตามนะครับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะอัปเดตรุ่นต่อๆไปก็อัปเดตเรื่องของราคาที่ลดลงมาค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรุ่นเด็ดๆรุ่นใหม่ๆของ ASUS แน่นอนนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ